อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมบังเตย Pibul หนึ่งนะครับ ก็จะมาอัปเดตที่ท่าเรือของน้องแตงโมนะครับ วันนี้วันที่เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ เอ่อพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันลอยกระทงแล้วนะครับ พรุ่งนี้ลอยกระทงป่ะครับพี่ ใช่ใช่ป่ะครับ อ๋อครับ ที่ท่าเรือของน้องก็น่าจะมีแฟนคลับของน้องนะครับ มา ใช้พื้นที่ตรงนี้ลอยกระทงเป็นบางส่วนนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ น้ำอ่ะที่จริงอะครับ มันไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่า น้ำทะเลเลิกหนุนสูงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า ข้างบนนะครับ ข้างบนเหนือเหนือจากเราขึ้นไปเนี่ยนะครับ ด้านบนนะครับ เขื่อนเขาก็ปล่อยน้ำลงมานะครับ เพื่อให้ เอ่อประชาชนนะครับ ได้มีน้ำลอยกระทงกันนะครับผม ก็คือพรุ่งนี้นะระดับน้ำก็น่าจะอยู่ประมาณ ประมาณบันไดขั้นขั้นขั้นที่สองเนี่ยนะครับ บันไดขั้นเนี้ยนะครับ เพราะว่า คงไม่มากกว่านี้แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิด เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ เขาก็เลยปล่อยลงมาพอดีพอดีนะครับ ลงมาเติมให้มันมีน้ำ สำหรับลอยกระทงกันนะครับผม อ่าวันนี้ก็ เช้าวันที่เจ็ด พฤศจิกายนนะครับผม พรุ่งนี้ถ้าเผื่อใครจะมานะครับ มา ลอยกระทงที่ท่าเรือของน้องก็ เชิญแฟนคลับของน้องด้วยนะครับ ได้มา อัปเดตด้วยสายตาตัวเองเลยนะครับ ว่าตอนนี้ที่เนี่ยเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ คนที่น้องว่าน้องก็ยังไม่ตื่นนะครับ ผมก็จะพยายามมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ อ่าสวัสดีนะแบน พรุ่งนี้เก็บกระทงมาเนี่ยพรุ่งนี้วันลอยกระทงเก็บกระทง
ถ้าเตยเก็บกระทงอะผมคงไม่รักอะนะแต่ถ้าผมจะเก็บอะหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาลอยเมื่อคืนเนี่ยผมเก็บเช้า
เออ เออเก็บเช้าอย่าไปเก็บกลางคืน อย่าเก็บกลางคืนอันตรายด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันตรายเราไม่ค่อยจะชอบเอาของเขาอย่างนั้นไง
อืม
คือใจผมไง เราไม่ชอบนี่ถ้าเกิดเขาลอยแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นเจออีก
เอออ๋อถ้าวันรุ่งขึ้นนะไม่เหลือแล้วนะแบน <laughs> มันดักตั้งแต่หัวน้ำยันท้ายน้ำแล้ว ไม่เหลือให้เก็บแล้วเช้ามา พอพวกลอยปุ๊บพวกก็โดดกันตู้มตามเลย เนี่ยนะครับ วันนี้น้ำมันด้านบน เขาปล่อยลงมานะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเตรียมการไว้สำหรับคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันลอยกระทงนะครับ เอ่อเรียนแฟนคลับนะครับป้ายไวนิลของน้องนะครับที่มันชำรุดเสียหายนะครับ ใครที่จะมาทำให้น้องใหม่ก็ ทำแล้วมาติดได้เลยนะครับผม ก็ฝากประชาสัมพันธ์ แฟนคลับของน้องทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็เรือด่วนเจ้าพระยานะครับ เข้าไปที่สะพานสาทรนะครับ อ่ะอามาตื่นแล้วนะครับ ไปยืนนู่นแล้วครับ อ่ะคลิปนี้นะครับผมขอ ยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วผมจะมาอัปเดต ให้ใหม่นะครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ